เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็
ซ้ายเลย
เรากำลังจะขึ้นสู่
ซ้าย
เนินสุดท้ายของจุด มุ่งหมายของเราที่เราจะไปกันตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็แต่ละคันก็ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ออกจะสูงชันกันเลยทีเดียว ลมรอบข้างก็เย็นมาก รู้สึกจะฝนจะรินๆนิดนึงนะคะ ใช่ ฝนฝน ตอนนี้รู้สึกว่ารถพี่ พี่อะไรอ่ะ พี่อะไรนะ พี่เคนะคะ จะมีปัญหานิดนึงนะคะ
ทำไมถึง
เอาแล้วนะคะ แต่ละคัน ขึ้นไปแล้วนะคะ คัน หนึ่งคันขึ้นไปแล้ว ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางสูงมาก มาแล้วนะคะ หนึ่งคัน ดูไฟได้เลยนะคะ แต่ละคัน อ๋อ มันมีสองทางเหรอพี่ ตอนนี้นะคะ มีการผิดพลาดกับเส้นทางเล็กน้อย อ๋อ ทั้งสูงแล้วก็ชันก้อนหินเยอะมาก อีกอย่างลายน้ำก็ ใหญ่มากนะคะ ทำให้ลำบาก ในการที่เราจะขึ้นไปนะคะ โอ้ยลมเย็นมาก
ยังเดี๋ยวไม่เกี่ยว
ขึ้นไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งคัน
เวอร์
รู้สึกจะเป็นคันของพี่เกียงนะคะ ขึ้นไปแล้วนู่นลิบๆนะคะ ที่เห็นอยู่สุดท้ายนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่าค่ะ เราไปคันต่อไปก็ กำลังขึ้นไปนะคะ มาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คันหน้าของเรา
โอ้
เห็นเป็นไฟ
เลี้ยวซ้าย
เป็นไฟมืดๆ เป็นไฟแดงๆค่ะ
ก็ ทางไหน ทางไหนโหดๆ
เอาละ เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ ดูจากสภาพเส้นทางของเราแล้ว รู้สึกว่าจะลำบากมากเลยทีเดียว เพราะแต่ละคันก็ไม่ได้ขึ้นแบบสบายๆนะคะ เพราะทางร่องน้ำใหญ่มากนะคะ แล้วก็สูงมากชันมาก แล้วนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ซ้ายรั่ว
โอเคค่ะ อ๋อ เมื่อกี้มีทางแยก ก็เลยสับสนเล็กน้อยนะคะ ว่าเราจะไปทางไหนกันนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางล่างข้างล่างกันว่า เส้นทางเป็นยังไง
บอกถ่ายไฟไปทางซ้ายบอกทางดีๆไม่ไปครับ
เหมือนมองไม่ มองไม่เห็นเลย อะไรทางนี้นะคะ อะไรนะ
ครับผมครับ บอกทางดีๆข้างซ้ายไม่ไปครับเราต้องขึ้นเนินอย่างนี้
ด้านซ้ายนะคะ เรามี ทางนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นทางที่
ออกเดิน
ไปได้ แล้วก็ง่ายกว่าเมื่อกี้แต่เราไม่ไปค่ะ
เรียบกว่า อันนี้ชันกว่า
นะคะ ตอนนี้ข้างหน้าก็
บอก มีอะไรตรงไป อันนี้เราจะเก่งขึ้นได้ไหม
อ่าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะ เมื่อกี้ เพราะว่าไปด้านซ้ายกันดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าร่องลึกโหแต่ตรงนี้ร่องลึกมากจริงค่ะ
ส่องไฟไว้ก่อนเนี่ย ไม่เก่งตามหาถอนหนุนไอ้นี่หน่อยนะ
คู่นะคะ
ปั๊มหนุนล้อ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะรถเรากำลังถอยลงมา แล้วก็รถพี่ใหม่ก็กำลังจะถอยลงมานะคะ เราจะเปลี่ยนเส้นทางการไปทางซ้าย เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มีการ
หาหมุนใหญ่ๆหนุนล้อหน่อย
เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวถ้า
มาเก่งถอยมาเก่ง ฮะ
อุ้ยมันเอ้ยคุณอย่าถอยเลยว่ะตอนนี้ work กว่าว่ะ พี่เก่ง มันโคตรชันอ่ะ แล้วมันเหนียวแล้วพื้นดินมันแปลกๆ โอ้
ว้าเดี๋ยวไม่อยู่ไม่อยู่
เอง
เปล่าจะถอยหลัง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
หนุนยัง
ไปค่ะเดี๋ยวไปเส้นทางใหม่แล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะ
หนุนเลยนะ